ก็ไม่รู้
ไปดูกันค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สงสัยเป็นรถทำความสะอาดถนนเนาะ
ไม่รู้
อันนี้รถอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
มีทาง
น่าจะ สงสัยเขามาปรับปรุงด้านหลังบ้านของข้างบ้าน
ขึ้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะไปส่งอลิซาไปโรงเรียนค่ะ ดูสิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ดู แบกกระเป๋า10 โล สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะ วันนี้โรงเรียนที่ สั่นๆหน่อยนะคะ
ไม่อยาก
วัน มามีไม่ถือให้ หนัก <laughs> เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธ จะไปส่งอลิซาไปโรงเรียนนะคะ ไม้เซลฟี่ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็อากาศดีแจ่มใสนะคะก็เลย
วันนี้หนูต้องตื่นนะคะด้วยโรงเรียนด้วย
วันนี้ต้องเป็นวันที่มี พละชุดพละอยู่ที่โรงเรียนนะคะ วันพุธของเด็กที่เบลเยียมเขาก็จะเลิก ครึ่งวันนะคะ ไปชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ ไปส่งเด็กด้วยกัน
และหนูต้องกินผลไม้ด้วย
อ๋อวันพุธต้องกินผลไม้แล้วก็หยุดครึ่งวัน
แต่ เพื่อนคนหนึ่งหนูไม่ชอบกินผลไม้
ทำไมอะคะ
ก็ไม่รู้ และหนูจะเอาสตรอเบอรี่ไปโรงเรียน
<laughs> วันนี้หนูห่อสตรอเบอรี่ไปโรงเรียน โอเคก็ประมาณนี้ กำลังเดินไปโรงเรียน ตอนเช้าๆ ตอนนี้เวลา 8:30 เป็นไฟแดงนะคะคนที่จะไปโรงเรียน และทุกที่คนข้ามก็ต้องกดปุ่มนี้ กดดูสิเอาศอกกด กดไปยังต้องเอาศอกกดหรือไม่ก็เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ให้ใช้นิ้วกดให้เอาศอกกดเพื่อป้องกัน
ว่าเป็นโคโรนา
ความสกปรกนะคะ
ว่าเป็นโคโรนา
ไป มีไฟเขียวมายัง ไปค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น บ้านเรือนของอำเภอเล็กๆที่แมวอยู่นะคะ ก็จะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก็จะไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ แมวก็ชอบนะอำเภออย่างนี้ เพราะว่า เราก็เป็นคนที่ชอบอยู่ เงียบๆด้วยแหละ บ้านเรือน ทุกอาทิตย์นะคะ เขาก็จะมีการมาเก็บใบไม้ข้างทางเนาะ เขาจะไม่ปล่อยให้ใบไม้รกนะคะ รถเมล์ เราเดินไปด้วยกันนะคะ บ้านเรือนแถวนี้เขาก็จะอยู่ใครอยู่มันนะคะ ถ้าเกิด ถ้าจะไปมาหาสู่กันก็ต้องนัดล่วงหน้านะคะ ไม่ใช่ จะไปหากันเหมือนบ้านเราได้เลย มันก็ไม่ใช่นะคะ บ้านเมืองที่นี่ คนเขาจะอยู่ใครอยู่มัน เป็นอำเภอเล็กๆ แต่เรียบร้อยนะคะ มีทั้ง ธนาคาร มีทั้ง ร้านอาหาร มีคาเฟ่ มีทุกอย่างนะคะ แมวก็เลย คิดว่าเป็นอำเภอเล็กๆ แต่ ก็สะดวกสบาย แมวก็เลยชอบเนาะ บรรยากาศดีค่ะวันนี้ ตอนบ่ายๆ น่าจะมีฝนนะคะ ตอนเช้าๆ นี่แดดกำลังส่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวคือเก่าเช่นเดิมเช่นเคยเนาะค่ะ มื้อนี้แมวไปส่งลูกเนาะค่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดงาน มื้อนี้เป็นวันพุธเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ก็เลยไปส่งลูก ลูกมื้อนี้ก็สิมีเล่นกีฬาเนาะค่ะ ก็สิไปเคิ่งมื้อของเด็กน้อยเบลเยียมเนาะค่ะ พี่น้อง วันพุธนี่คือสิไปเรียนแค่เคิ่งมื้อ ก็สิเป็นมื้อไอ้ผลไม้ กินผลไม้ ห่อแต่ผลไม้เนาะค่ะ แต่สำหรับลูกสาวก็มีกีฬามื้อเดียวกันเนาะค่ะ ก็เลยไปส่งนางเนาะ นางก็ดีใจเนาะ แมวไปส่ง แมวก็บ่ค่อยได้ไปส่งโรงเรียนปานใด ส่วนมากสิไปส่งแต่หม่องฝากเด็กเนาะค่ะ อยู่ ใกล้ๆ กับ โรงเรียนล่ะจ้ะ แล้วเขาก็สิฮอดเวลา 8 โมง 40 จั่งซี้ เขาก็สิเอาเด็กน้อยอยู่หม่องเลี้ยงเด็กไปส่งโรงเรียนให้เนาะค่ะ ถ้าพ่อแม่ ไปรับลูกตอนบ่าย 3 ครึ่งบ่ได้ เฮาก็สิจอง ที่เลี้ยงเด็ก เขาก็สิไปรับลูกเฮามาไว้ที่เลี้ยงเด็กรอเนาะค่ะ อันนี้เสียเงินนะคะ พี่น้องจ๋า เขาคิดเป็นชั่วโมง แมวก็จำบ่ได้ เดี๋ยวสิเอารายละเอียดมาเว้าสู่ฟังเนาะ มื้อนี้แมวก็อยากมาตอบคำถาม FC คือกันเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า มันเป็นคำถาม ที่บ่อยากให้เกิดดราม่าเนาะ ช่องแมวก็บ่ได้เป็นแบบต้มตุ๋น <laughs> หลอกลวงอีหยังดอกค่ะพี่น้อง มีคอมเมนต์นี่ล่ะค่ะ คอมเมนต์นี่เพิ่นเขียนมาว่า คือว่าอยู่เมืองนอก กลับมาไทย บัดนี้คือไปโผล่อยู่เมืองนอก เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ว่า ผัวถิ่มหนีกลับมาไทยคือมาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า โอ้ย แมวก็อยากบอกอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เบิ่งคลิปแมวแค่คลิปเดียวเนาะค่ะ เพิ่นก็เม้น เบิ่ง เบิ่งคลิปที่สองบัดว่าอยู่เมืองนอกอีกจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยบ่เข้าใจเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า คือเฮาก็บ่สามารถสิเว้าเรื่องราวชีวิตเจ้าของในคลิปเดียวจบเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าเว้าเรื่องชีวิตของแมวใน 10 นาทีจบนะ คือเขาเอิ้นอีหยัง คือสิบ่จบดอกพี่น้องจ๋า เนาะ แม่นเว้ากันเว้าม่วนนัวหัวม่วน 10 นาทีก็ยังบ่จบเนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะก็อยากบอก FC ผู้เพิ่นคอมเมนต์เนาะค่ะ คอมเมนต์นี่ล่ะ แล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าเกิดจั่งใดก็ลองไปเบิ่งคลิปแมวย้อนหลังแหน่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง จั่งเม้น เพิ่นบอกว่าแมวต้มตั๋วหลอกลวงประชาชนเนาะค่ะ ถ้าสิให้แมวไปหลอกลวงประชาชน แมวมีหยังไปให้ไปหลอกไปลวงประชาชนเนาะค่ะ บ่แม่นนาย ก เนาะ แมวก็เป็นคนธรรมดานี่ล่ะค่ะ ชีวิตเคยผิดพลาดเคยล้มเหลว เฮาก็ต้องสปีดโตกับของ บ่แม่นสิจมอยู่กับหม่องเก่าเนาะค่ะ บ่แม่นสิจมอยู่กับคลิปเดิมเนาะค่ะ เพราะว่าที่แมวเฮ็ดช่องมา แมวกะให้เบิ่งพัฒนาการสิ่งที่แมวเจอเหตุการณ์มา แล้วกะฝ่าฟันอุปสรรคนู่นนั่นนี่จนมาถึงปัจจุบันเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเบิ่งคลิปเดียวสิสรุปตีความว่าแมวมาหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนเนาะค่ะพี่น้อง คำนี้ค่อนข้างสิรุนแรงเนาะค่ะ หลายคนก็เข้าใจอยู่ เพิ่นเบิ่งคลิปเดียว ก็บ่โทษ บ่โกรธ บ่อิหยังดอกค่ะพี่น้อง คือเฮามาชี้แจงเว้าสู่กันฟังเนาะ ชีวิตคนเฮามันก็ต้องดำเนินไปเนาะ แมวน่ะ ถ้าสิเว้าอีหลีน่ะ เรื่องของเจ้าของ 10 นาทีมันบ่จบพี่น้อง เพียงแค่ว่าเฮาสิหาโอกาสได้เว้าให้พี่น้องฟังบ่จั่งซี้นะ เพราะว่าเรื่องที่มันบ่ดีแมวกะเว้ามาให้พี่น้องฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้หลอกลวงต้มตุ๋นเด้อค่ะ บอก FC ผู้เพิ่นคอมเมนต์ไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าสิว่าแมวหลอกลวงต้มตุ๋นเนาะ แมวสิมาต้มตุ๋นเอาอีหยัง รายได้ยูทูบก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินแทนรายได้ประจำดอกค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ดูถูกเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าความสุขของเฮาอยากมาเว้าสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่เฮาผ่านมาแล้ว อันใดดีบ่ดีก็เอามาเว้าสู่กันฟัง เพื่อได้มาพูดคุยพบปะพูดคุยกัน เพื่อเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นแนวทางให้กับผู้เข้ามาพ้อช่องแมวเนาะ ผู้มาเจอคอมเมนต์เนาะ ก็อยากให้พากันลองคิดบวกแหน่จักหน่อย แล้วก็เพื่อก็ดีเนาะ เขาก็จั่งกล้าเอาชีวิตของเขา อันที่มันผ่านอุปสรรคปัญหามาแล้วมาเว้าสู่กันฟัง สิให้แต่เว้าแต่ความสวย ความงาม ความเลิศ ความหรู ความรวย มันก็บ่แม่น มันก็บ่แม่นเฮาเนาะค่ะพี่น้อง มันบ่แม่นเฮา แล้วอีกผู้หนึ่งก็ ละบางคนเนาะก็เข้าใจอยู่ FC แมวก็อยากได้ FC อยากได้มีหมู่มีพวกล่ะ จั่งได้มาเฮ็ดอันไอ้คอนเทนต์เนาะค่ะ แล้วก็สิ่งใดที่เฮาผ่านมา หรือเฮาเพิ่งเจอเพิ่งรู้กฎหมายเล็กๆน้อยๆ หรืออิหยังที่เฮามาอยู่เมืองนอกนะ เฮาพบเจอ เฮาก็อยากเว้าสู่ผู้บ่ฮู้ฟังเนาะ ผู้เพิ่นฮู้แล้วก็ขอโทษขออภัย ก็ปัดผ่านก็ได้เนาะค่ะ ถ้าฟังแล้วเบิ่งแล้ว ถ้ามันบ่ถูกอกถูกใจก็ปัดผ่าน ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่เฮ็ดบ่ถูกอกถูกใจเนาะ สิให้ถูกใจคนทั้งโลกมันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า แมวกะเอาเรื่องของกะของมาเว้าสู่ฟังก่อนหน้านั้นเนาะ มันกะบ่แม่นเรื่องที่ควรสิเว้าดอกค่ะ แต่ว่าถ้ามันเป็นประโยชน์กับคนอื่นแมวกะภูมิใจ แต่ถ้าเกิดเว้าแล้วมีผู้มีอคติหรือมีพลังลบในคนคนนั้น เพิ่นก็สิคิดแต่ในทางที่ลบที่แย่ที่เสียที่หายเนาะค่ะ เพราะว่าแมวเองก็บ่แม่นเป็นคนที่สิชอบมาต้มตุ๋นหลอกลวงไผดอกค่ะ เพราะว่าการมาเว้าพื้นให้เจ้าของฟังก็คือเรื่องแย่ มีผลอันลบให้กับของอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ มันก็บ่แม่นว่าแมวสิมาหลอกมาลวงไผเนาะค่ะพี่น้อง หวังว่าพี่ๆน้องๆก็สิเข้าใจเนาะค่ะ ว่าความหมายตรงๆ ความที่เฮาอยากมาเฮ็ดช่องน่ะ แรกๆก็บ่ได้เว้าเรื่องกับของดอกค่ะ ก็เฮ็ดเล่นมาเรื่อยล่ะ ทั้งกินทั้งโน่นทั้งนี่ ถ้าสิให้แมวเว้าเรื่องกับของสิ่งที่ผิดพลาดมา เว้าทุกคลิปทุกคลิป มันก็เป็นอีหยังที่น่าเบื่อเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ขนาดโตเฮาเองก็บ่อยากเว้าถึง ก็ถ้าคิดได้ ถ้าตอนใดที่เฮาอยากเว้า เฮาก็เว้าได้ แต่ถ้ามันบ่โอเค เฮาก็บ่อยากเว้าซ้ำๆซากๆ ย้ำรอยเดิม ย้ำความผิดพลาด ย้ำความเสียใจเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บอก FC ไว้เลยว่า เฮามาเว้าเรื่องกับของน่ะ เป็นแนวทางให้คนอื่น เป็นประโยชน์คนอื่น แต่คนหลายคนเขาบางคนนะคะ ที่คิดลบเขาก็สิคิดลบกับเฮาเนาะค่ะ บ่ได้มีผลประโยชน์หยังเลยพี่น้องจ๋า ถ้ามันนั่นมีรายได้อันเป็นเดือนละ 1,000 2,000 ยูโรนี่ สาธุ ค่าเน็ตก็บ่ได้นะคะพี่น้องจ๋า ค่าเน็ตของแมวน่ะ เดือนละ 85 ยูโรเนาะค่ะ ที่สิไปเบิ่งช่องหมู่ละทักทายหมู่นู่นนั่นนี่ แมวจ่ายซุเดือนนะคะ แต่รายได้ของ YouTube มันบ่ถึงค่ะพี่น้องจ๋า บางเดือนก็บ่ได้นี่ บ่ได้มา 2 เดือน 3 เดือนละค่ะ ถ้าสิให้คิดว่าแมวหวังผลประโยชน์ หลอกลวงต้มตุ๋นเพื่อหวังผลประโยชน์ มันบ่แม่นดอกค่ะพี่น้องจ๋า บ่มีผู้ใดเอาอันสาวใส่ให้กากินละหวังผลดอกจ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่า แมวเฮ็ดช่องมาแมวก็ฮู้อยู่ ถ้าเว้าเรื่องของเจ้าของแม่นอยู่ คนก็อยากฮู้อยากเห็น แต่ว่ามันก็เป็นผลลบตอบกลับกลับมาหาแมวเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็มันขึ้นอยู่กับจิตใจของเฮาสิเข้มแข็ง แล้วก็ฟังคอมเมนต์ เบิ่งคอมเมนต์ แมวก็ปัดผ่านมาหลายรอบแล้วค่ะ และรอบนี้ขอซะเถาะค่ะ ขอเว้าซะก่อนเถาะ เพราะว่าจากใจจริงของแมวเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็อยากมีหมู่มีพวก อยากมานั่งสวนเสเฮฮา เพราะว่าเฮาเฮ็ดอิหยังมาหลายอย่างในชีวิต ช่วงโควิดเฮามาเฮ็ด YouTube เห็นเพิ่นเฮ็ดเป็นจั่งใด แรกๆ ก็ลงคลิปบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ประสีประสาดอกค่ะ แล้วก็บางคนเนาะค่ะ ก็ว่าคือบ่เว้าอันไทยแหน่ ฟังบ่เข้าใจ นี่ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ แมวลองเว้าไทยแล้ว มันบ่เป็นโตของเจ้าของเองเนาะค่ะ มันเป็นเกิ่งๆ กลางๆ เนาะค่ะ เข้าใจอยู่ว่าแมวเว้าไทยกับลูกในบ้านกับภาษาอีสานเนาะ แล้วก็ภาษาไทยลูกกับลูกเนี่ย แมวก็บ่ได้เว้าเป๊ะนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็เลยประมา ถ้าเกิดเฮาเว้าไทย มันก็สิบ่ถืกอักขระ ถืกไทย ภาษากลางแท้ๆ เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เว้ากับลูกเฮาเว้าแบบภาษาบ้านๆ เฮาเนาะ เว้าจั่งใดก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสื่อกลาง เฮาก็บ่อยากเว้าผิดๆ ถูกๆ เอาแน่ๆ ว่าขอโทษขออภัย FC เด้อค่ะพี่น้องจ๋า อันที่แมวเว้าภาษาอีสาน เพราะว่าพ่อแม่ดั้งเดิมเพิ่นกะเป็นคนอีสาน สอนเว้าตั้งแต่พัดเกิดกะฮู้จักภาษาอีสานแล้ว มันกะสิคล่องปากถ่องปากมากกว่ากันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยกับภาษาไทยกะบ่แข็งแรงเนาะค่ะพี่น้อง แมวก็อยากให้เวลาเข้าคลิป เวลาเฮ็ดคลิปก็อยากให้เจ้าของมีความรู้สึกสนุกสนานเนาะค่ะ อยากเว้าปลดปล่อยอารมณ์ อยากพูดคุยภาษาตามที่เฮา พื้นบ้านของเฮาเนาะ เฮาเว้าหยังเฮาก็อยากเว้าอันนั้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บางเทื่อก็สิมี ถ้าเกิดว่าบางเทื่อมีอันใดที่เป็นสาระแน่ แมวก็สิเฮ็ดเป็นภาษากลางเนาะค่ะ ก็สิพยายามคือกันเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อหลายคนก็สิเข้าใจเนาะ แต่ว่าถ้าทั่วไปบ้านๆ ก็เป็นชีวิตประจำวันก็สิเว้าภาษาอีสานนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องจ๋า โอเคเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่อยากเว้าหยังหลาย อยากมาตอบคำถาม FC เนาะค่ะ อยากมาตอบคอมเมนต์เพิ่นเนาะ เฮาก็บ่ได้มาหลอกลวงต้มตุ๋นอีหยังดอกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ให้เข้าใจกันโลดเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับผู้บ่เข้าใจก็ปัดผ่านก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งช่องเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แมวก็บ่มีหยังหลายดอก เป็นสาระมั่ง บ่มีสาระมั่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เอาที่เฮาสะดวกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มาอยู่เมืองนอกก็บ่แม่นง่ายเนาะ ก็หาเวลายากเนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สำหรับพลังบวกเลิฟๆ ทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ